เกษียณอายุราชการ เพราะการเป็นแม่พิมพ์พ่อพิมพ์นั้น ต้องมี พรหมวิหารคือ เมตตา
นังคัจฉามิทุติยัมปิ ชามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิโยชากุมาโมหมาราปะคะโตสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลา
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัม
ขอขอบคุณท่าน
ทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันตุสัพพโล ตระโยสุขีเทียคายุโก ติโย วิวาชาโล วินาสตุมา
ภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขา
สานามามิ อาสนาตัญจะวินายคัญจะตัน จะสาเตตยเสติโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทัชโชโยวิยตาสสัตตุทันเตติโลกาสวิสุทธิมา
ทินัง เปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันตุสัพพโล ตระโยสุขีเทียคายุโก ติโย วิวาชาโล วินาศตุมา
คณะกรรมการ สถานศึกษาโรงเรียนวัดธรรมเจดีย์ ท่านลาวันอีเอมประธานในพิธี ด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนวัดธรรมเจดีย์ และโรงเรียนวัดธรรมเจดีย์ ได้ร่วมกันจัดงานมุทิตาจิต แก่ผู้เกษียณอายุราชการในวันนี้ เพื่อแสดงความขอบคุณ แสดงมุทิตาจิต และเป็นเกียรติแก่ข้าราชการที่ได้รับราชการ มาจนอายุครบเกษียณอายุราชการในวันนี้ อีกทั้งเป็นวันที่โรงเรียนวัดธรรมเจดีย์ ได้ประกาศเกียรติคุณแก่ผู้เกษียณอายุราชการทุกๆท่าน ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ราชการของท่าน จนบรรลุความสำเร็จด้วยดีเสมอมา อันส่งผลถึงความสำเร็จ ก่อให้เกิดคุณประโยชน์โดยส่วนรวมแก่โรงเรียนวัดธรรมเจดีย์สังคมและประเทศชาติ คุณงามความดีทั้งหลายที่ทุกๆท่านได้กระทำไว้ ตลอดระยะเวลาที่ปฏิบัติราชการ จะยังอยู่ในความทรงจำตลอดไป โรงเรียนวัดธรรมเจดีย์ ได้ตระหนักถึงความสำคัญราชการ จำนวนสี่ท่านดังนี้ค่ะ หนึ่ง คุณครูสุจารีดำคำครูชำนาญการพิเศษ สอง คุณครูจุครูวาสนาศรีวิเชียรคุณครูชำนาญการพิเศษ และสี่คุณครูพยาวช่วยเมืองคุณครูชำนาญการพิเศษดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนวัดธรรมเจดีย์ประธานในพิธีได้กล่าวแสดงความยินดีให้กับผู้เกษียณอายุราชการทุกท่านขอกราบเรียนเชิญค่ะ
มาเป็นประธานในวันนี้ การจัดงานแสดง การจัดงานแสดงมุทิตาจิต แก่ผู้เกษียณอายุราชการในวันนี้ นอกเหนือจากจะเป็นการการประกาศคุณงามความดีที่ทุกท่าน ได้ปฏิบัติหน้าที่ราชการมาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอดทน อุทิศตน แต่ท่านที่ที่ ที่สามารถผ่านพ้นอุปสรรคและปัญหาต่างๆมาได้ ด้วยการทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังความคิด
ใจดีนะคะ ให้ได้มาบรรเลงเพลงที่ไพเราะให้กับแขก ขอเรียนเชิญคณะครูโรงเรียนศูนย์เด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลลิวายด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่นำของที่ระลึกมาให้กับท่านผู้เกษียณอายุราชการทั้งสี่ท่านนะคะเดี๋ยวเราจะมีช่วงพิธีที่จะให้มอบนะคะรวมไปถึงถ่ายภาพเป็นที่ระลึกเราร่วมกันรับประทานอาหารก่อนนะคะ เป็นความตั้งใจจากวัดธรรมเจดีย์
แขกผู้มีเกียรติทั้งหลายค่ะ วันนี้ รู้สึกเสียใจแล้วก็ใจหายนิดๆที่ต้องจากที่นี่ไป นะคะ จากเด็กๆจากเพื่อนๆครู แต่ในส่วนหนึ่งก็รู้สึกดีใจ ที่รุ่นพี่ๆมารับน้อง รู้สึกภูมิใจและก็มีความสุขมาก เห็นพี่ๆมากันพร้อมหน้าค่ะ ให้คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครอง โรงเรียนให้ รุ่งเรืองและเด็กเรียนเก่ง แล้วอยู่ใน ความรู้สึกของคุณครูสุจารีค่ะ
ประธานผอ คณะผู้เกษียณที่มาในวันนี้ทุกท่าน ดิฉัน ในฐานะที่เป็นครูที่นี่จบจากที่นี่ มาอยู่ที่นี่มาสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับโรงเรียนนี้ และจะดูความรุ่งเรืองของโรงเรียนนี้ตลอดไปค่ะ
ขอขอบคุณท่านจดจำความรู้สึกดีๆที่ มีที่วัดธรรมนะคะ เพราะว่า ได้อยู่ตรงนี้สิบปีรักวัดธรรมเหมือนบ้านนะคะ ก็คิดว่าตัวเองได้ทำคุณประโยชน์ให้กับโรงเรียน นะคะ แล้วก็จะ ช่วย พัฒนา โรงเรียนวัดธรรมเจดีย์ให้คงอยู่กับวัดธรรมเจดีย์ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
กับกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนวัดธรรมเจดีย์เรียนท่านผอ.นงรักษ์ทุมาภานะคะและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ถ้าพูดตรงๆแล้วก็คือครูพเยาเนี่ยจะมาอยู่ที่วัดธรรมเนี่ย ในระยะเวลาที่น้อยประมาณสามปีครึ่งนะคะแต่ก็มีความเต็มใจและภูมิใจที่ได้มาพัฒนาบ้านเกิดก็คือบ้านเกิดอยู่ใกล้ๆตรงนี้ตรงวัดกระเจียวแล้วก็ข้ามมาคือเป็นคนเป็นเรียนอยู่ที่วัดกระเจียวนี้นั่นแหละแล้วก็ ตอนนี้ วุฒิการศึกษาอะไรก็เหมือนมาอยู่ที่วัดธรรมเจดีย์นี่แล้วนะคะก็เหมือนเป็นคนวัดธรรมเจดีย์เป็นศิษย์เก่าวัดธรรมเจดีย์ ใจจริงแล้วที่ ย้ายกลับมาวัดธรรมเจดีย์นะคือใฝ่ฝันมานานแล้วว่า สักวันหนึ่ง ถ้ามาเคยมาเคยไปอยู่ที่บ้านดาบแล้วบอกว่า ไปอยู่แรกๆแล้วคิดว่าอืมเราจะมาที่วัดธรรมเจดีย์นะ ใฝ่ฝันว่าจะมาแล้วก็ลองเขียนดูเผอิญเกิดได้เราก็คิดว่าเราภูมิใจละที่ความฝันของเราเป็นความจริงนะคะเราเราคิดว่าเราตั้งใจจะทำอะไรแล้วเราจะต้องทำให้ได้และคิดว่าเคยคิดเหมือนกันว่าในวิชาที่เรียนมาเป็นวิชาภาษาอังกฤษเราจะใช้วิชานั้นให้เป็นประโยชน์และคิดว่าในเวลาถ้าเราเกษียณไปแล้วเราคิดว่าเราจะยังอยู่ในสถานที่นี้เพื่อพัฒนาบุคลากรในรอบๆหมู่บ้านรอบๆอาณาเขตของบ้านเราให้พัฒนาคุณครูพเยาเองได้ ล่วงล้ำหรือใครคล้ายๆพูดไม่เพราะหรืออะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ขาดตกบกพร่องไป ผู้เกษียณทุกท่าน ขอยินดีต้อนขอยินดีในความ ผิดพลาดนั้นๆขอขอบคุณค่ะ